คู่มือการใช้งาน ปุ่มหน้าแรก คือปุ่มที่แสดงเนื้อหาในหน้าที่ 1 ของ Google Site เป็นหน้าวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งในหน้านี้ก็จะเป็นหน้ายินดีต้อนรับให้นักเรียนเข้าสู่เนื้อหารายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะมีดังนี้ค่ะ เรื่องที่ 1 ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย เรื่องที่ 2 การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทและเคารพสิทธิผู้อื่น และอย่างที่ 3 ก็คือคู่มือการใช้งานนะคะ หน้านี้ก็จะรวมเมนูทุกเมนูเข้าไว้ด้วยกัน นักเรียนสามารถคลิกไปที่เมนูไหนก็ได้นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นคณะครูผู้จัดทำที่ได้มาสอนนักเรียนในคาบนี้มีทั้งหมด 5 คนนะคะ ต่อมาปุ่มที่ 2 ก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ให้นักเรียนคลิกเข้าไปค่ะ เมื่อคลิกมาหน้านี้แล้วมันจะขึ้นเนื้อหาเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะ เลื่อนลงมาจะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มก็คือแบบทดสอบก่อนเรียน และการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยก็คือเนื้อหานั่นเองนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ให้คลิกไปที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ จะขึ้นหน้า Google Form นะคะ ที่เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน ให้นักเรียนได้ทำ ให้พิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้น ว่าอยู่ป.6 ทับอะไร เลขที่อะไรนะคะ จะมีข้อสอบทั้งหมด 10 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Submit ตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ หลังจากกดปุ่ม Submit แล้ว ให้กลับมาหน้า Google Site นะคะ แล้วก็เข้าไปศึกษาเนื้อหาในปุ่มสีชมพูนี้ก็คือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยค่ะ คลิกเข้าไป มันจะขึ้นหน้าการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย เป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนศึกษาด้วยตนเอง คุณครูจะมีคลิปวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องสั้นๆนะคะ อยู่ด้านล่างสุดเลย นักเรียนสามารถคลิก แล้วก็ศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนศึกษาเนื้อหาของเรื่องที่ 1 ครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนโดยการคลิกที่ปุ่มสีฟ้านี้นะคะ 1 ครั้ง มันก็จะลิงก์ไปที่หน้า Google Form นะคะ เป็นแบบทดสอบหลังเรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนั่นเอง ให้นักเรียนทำเหมือนก่อนเรียนเลยค่ะ ก็คือพิมพ์ชื่อนามสกุล ใส่ชั้น ใส่เลขที่ ทำให้ครบจำนวน 10 ข้อนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่ม Submit เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ให้นักเรียนกลับมาที่ Google Site แล้วไปศึกษาเนื้อหาในเรื่องที่ 2 ต่อก็คือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทให้นักเรียนคลิก ปุ่มที่ 3 อยู่มุมข้างบนนะคะ คลิก 1 ครั้งก็คือเนื้อหาเรื่องที่ 2 เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทและเคารพสิทธิผู้อื่นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนที่จะทำการอ่านเนื้อหาแล้วค่อยทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ คลิกเข้าไป 1 ครั้งค่ะ จะขึ้นหน้า Google Form เหมือนเดิมเลย ให้นักเรียนทำก่อนเรียน ก่อนเรียนเสร็จแล้วค่อยไปอ่านเนื้อหานะคะทำเสร็จแล้วกด Submit ค่ะ ก่อนเรียนทั้งสองเรื่องนั้นครูจะชี้แจงว่า ไม่ซีเรียสนะคะเรื่องคะแนน แต่ว่าหลังเรียนทั้งสองเรื่องคุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วให้คลิกกลับมาที่ Google Site ค่ะ และศึกษาเนื้อหาในเรื่องที่ 2 ก่อนต่อกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างมีมารยาทและเคารพสิทธิผู้อื่นค่ะ คลิกเข้าไปเลยก็จะเป็นเนื้อหาที่คุณครูได้ใส่ไว้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอสรุปเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ ทำการทำแบบทดสอบหลังเรียนโดยคลิกที่ปุ่มสีฟ้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ทำให้ครบเรียบร้อย กดปุ่ม Submit เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ อย่าลืมนะคะว่าแบบทดสอบหลังเรียนทั้งสองเรื่องคุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ ก่อนเรียนไม่ต้องซีเรียสอะไร ประมาณนี้นะคะก็คือเมนูหลัก ส่วนคู่มือการใช้งานคุณครูก็ได้อธิบายไป ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ อันนี้จะเป็นภาพประกอบค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ